สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการใช้งานของตัวเครื่องวัดความดัน Nissei รุ่น DS-11 นะคะ ซึ่งขึ้นอยู่กับการดูแลของบริษัท terumo นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องวัดความดันรุ่น DS-11 นะคะ วิธีการใช้งานของตัวกล่องก็จะมีแถมตัวผ้าพันปลอกแขนนะคะ กระเป๋าใส่เครื่องวัดความดัน แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์ ส่วนฐานก็มีฐานให้4ก้อนนะคะ เป็นฐานอะคาไล
Okay.
เมื่อเราตั้งค่าเครื่องเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็คือขั้นตอนในการวัดนะคะ cuff ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะคะของแบรนด์ Nissei ก็คือ cuff มีขนาด 22-42 คนที่แขนเล็กและแขนใหญ่ก็สามารถวัดได้นะคะ ขณะวัดนะคะ เอาสายตรงนี้นะคะ มาไว้ที่อยู่ตรงระหว่างกลางนะคะ แล้วก็นำไปเสียบตรงนี้นะคะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทค่ะ เพื่อวัด อันนี้เราก็จะได้ค่าวัดความดันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ค่าตัวบน ค่าตัวล่าง และอัตราการเต้นของหัวใจค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการเก็บนะคะ ก็ให้คุณลูกค้าดึงตัวนี้ทุกครั้งนะคะ เวลาหลังใช้งานแล้วค่ะ แล้วก็เก็บเข้ากล่องหรือเก็บใส่ถุงตามปกติค่ะ ขอบคุณนะคะ